ติว GAT ENG กับครูพี่วันได้110คะแนนครับปัจจุบันเรียนคณะแพทยศาสตร์ที่มศวครับผมนายสหัสวัฒน์ผู้หยงทองชื่อเล่นชื่ออัพนะครับติว GAT ENG กับครูพี่วันสำคัญมากครับเพราะว่าการเรียนส่วนใหญ่ในทุกๆคณะหลายๆคณะก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่ได้ใช้สอบก็ต้องใช้ในอนาคตแต่ว่าที่กังวลก็คือเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ในการสอบมันจะสูงกว่าวิชาอื่นก็ถ้าเราทำได้มันก็จะโอกาสติดก็จะสูงติดพี่วันไปแล้วครับเพิ่มเกรดที่โรงเรียนด้วยแล้วก็เอาไป test สอบได้ด้วยครับรู้สึกว่าพี่วันสอนดีครับมีเนื้อหาที่แบบจำเป็นนะครับพี่วันชอบเอาข้อสอบมาฝึกทำตรงนี้ควรมีเทคนิคอะไรข้อสอบอย่างนี้ควรตอบยังไง reading ก็ดูที่หัวข้อไม่ต้องอ่านทั้ง paragraph เลือกตอบอะไรเงี้ยก็ช่วยให้ทำได้เร็วขึ้นคิดว่าเรียนพี่วันแล้วก็น่าจะพอเอาไปสอบให้กำลังใจน้องๆขอให้แบบสู้ๆครับมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มถ้าเริ่มเต็มตัวได้ตั้งแต่ม.5 ม.6 เปอร์เซ็นต์ที่จะติดมันก็จะสูงกว่าเพราะการแข่งขันมันก็สูงขอบคุณพี่วันครับเทคนิคอะไรก็ได้ใช้หมดเลยโดยเฉพาะคำศัพท์เนี่ยครับให้เป็นร้องเพลงตามก็ได้ใช้จนถึงปัจจุบันเลยครับ
พร้อมสอบเข้ามหาลัย ครบจบที่ OpenDurian TCAS สมัครเลย